สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ วิชาสุขศึกษาครับเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศหญิงจากอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายมาแล้วนะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทคืออวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกและอวัยวะสืบพันธุ์ภายในครับผมอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกนะครับก็คืออวัยวะเพศหญิง นักเรียนไม่ต้องอายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสรีระของร่างกายนะครับ หน้าที่นะครับก็คือเป็นอวัยวะสืบพันธุ์นั่นเองครับผม ซึ่งอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกมีอย่างเดียวนี้ก็คืออวัยวะเพศหญิงนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูอวัยวะสืบพันธุ์ภายในกันบ้างนะครับ ก็จะมีรังไข่ปากมดลูกช่องคลอดมดลูกและท่อนำไข่ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของ อวัยวะแต่ละตัวเลยกันครับ เริ่มจากรังไข่ รังไข่จะอยู่บริเวณปีกมดลูกข้างซ้ายและข้างขวาเชื่อมต่อกับมดลูกด้วยท่อนำไข่ครับ ซึ่งรังไข่จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้แก่เซลล์ไข่ และไข่จะสุกเดือนละหนึ่งใบแต่ละข้างสลับกันทุกเดือนเรียกว่าการตกไข่นั่นเองครับ นักเรียนสังเกตจากรูปนะครับที่ลูกศรชี้ก็คือสีขาวๆนั่นคือรังไข่ที่ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศหญิงครับผม ส่วนท่อนำไข่ก็ จะอยู่สูงกว่ารังไข่นะครับเป็นทางเชื่อมระหว่างรังไข่ทั้งสองข้างกับมดลูกครับ ซึ่งท่อนำไข่นี้จะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่ที่ออกจากรังไข่เข้าสู่มดลูกนั่นเองครับ ต่อไปครับมดลูกจะทำหน้าที่เป็นที่ฝัง ตัวของไข่ที่ได้รับการผสมกับอสุจิแล้วนั่นเองครับ มดลูกจะทำหน้าที่เป็นที่เจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ทารกก็จะเริ่มจาก ต้นกำเนิดจากตรงนี้นี่เองครับ และต่อไปช่องคลอดทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอสุจิเพื่อเข้าสู่มดลูกครับ และช่องคลอดก็ยังเป็นทางออกของทารกเมื่อครบกำหนดคลอด เด็กๆทุกคนก็จะออกทางช่องคลอดนี้ครับผม และสำหรับผู้หญิงนะครับเมื่อมีประจำเดือน ประจำเดือนก็จะไหลออกมาทางช่องคลอดนี้เองครับผมต่อไปเป็นกิจกรรม True or False นะครับให้เด็กๆเขียนคำตอบลงในสมุดนะครับมีให้เลือกแค่สองข้อ นะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ ข้อนะครับคำถาม สิบ ข้อ ให้นักเรียนทุกคนเขียนคำตอบลงในสมุด และอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับ ต่อไปคุณครูจะสรุปบทเรียนให้ฟังครับ สรุปบทเรียนสั้นๆนะครับ อวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง แบ่งออกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก และอวัยวะสืบพันธุ์ภายใน โดยมีหน้าที่การทำงานแตกต่างกัน และมีความสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์อย่างมากนะครับสำหรับวันนี้ คุณครูขอลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ